กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรนะครับนำพระเครื่องหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับองค์นี้สร้างในปีพ.ศ. 2536 เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับรุ่นคุณพระเทพประทานพรนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลวงพ่อคูณท่านได้สร้างเอาไว้แล้วก็เป็นความยอดนิยมของวงการพระเครื่องนักสะสมทั่วไปนะครับแบบนี้เนี่ยราคาเล่นหากันอยู่หลักแสนนะครับถ้าในชุดทองคำในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะฮะองค์นี้นะครับก็จะเป็นข้างปั๊มด้านข้างเนี่ยจะเห็นร่องรอยของการตัดซึ่งโลหะที่นำมาตัดมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับก็จะมีทั้งเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินเนื้อนวโลหะเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าวัดบ้านไร่นะครับซึ่งด้านหลังถ้าเราสังเกตดูตรงบริเวณใบหูนะครับจะเห็นร่องรอยของการปั๊มที่เกิดจากแรงกระแทกนะครับการกระแทกเนี่ยจะทำให้เกิดองค์พระเนี่ยทั้งทุกองค์นะจะมีเส้นในลักษณะแบบดังภาพแบบนี้นะครับซึ่งพระองค์นี้เนี่ยมีการเก็บรักษาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับถ้าเราสังเกตดูบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นร่องรอยของการปั๊มซึ่งเป็นลักษณะปั๊มคล้ายๆกับเหรียญนะครับปั๊มคล้ายๆกับเหรียญซึ่งอยู่ด้านข้างถ้าเราสังเกตดูนะครับด้านหน้าสุดจะเขียนว่าหลวงพ่อคูณนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีลักษณะของตัว ร่องรอยของการปั๊มที่เป็นเส้นทะแยงนะครับเป็นเส้นวิ่ง ต่างๆพวกนี้จะอยู่ในพระปั๊มของหลวงพ่อคูณรุ่นนี้ด้านล่างสุดจะมีโค้ดตัวมินะครับแล้วก็มีหมายเลข run number นะครับแล้วก็มีโค้ดอีกหนึ่งตัวซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดลักษณะสังเกตที่สามารถถ้าท่านใดสามารถจดจำฟอนต์ของตัวหนังสือและตัวเลขได้เนี่ยก็จะมีชัยไปกว่าการที่จำไม่ได้นะครับแบบนี้ก็จะเล่นหากันอยู่หลักแสนนะครับหลวงพ่อคูณรุ่นเทพประทานพรเดี๋ยวเราพามาดูรุ่นที่เป็นเนื้อเงินบ้างนะครับเป็นองค์เนื้อเงินนะครับ เรามาดูเนื้อเงินกันนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเงิน ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยก็จะเห็นร่องรอยของการตัดข้างแบบเดียวกันกับเนื้อทองคำนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยร่องเส้นจะใหญ่ แล้วก็ลักษณะของการปั๊มเนี่ยเหมือนกันแทบทั้งหมดเลยนะครับก็ออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน นะครับส่วนบริเวณด้านหลังเนี่ยรอยปิ้นที่เกิดจากการที่ปั๊มออกมาแล้วมีลักษณะรอยปิ้นเป็นเนื้อเกินพวกนี้เป็นธรรมชาติขององค์พระรุ่นนั้นนะฮะนี่นะครับถ้าเราสังเกตดูด้านใต้ฐานลักษณะของการแทงตะไบนะครับลักษณะของการเก็บงานเนี่ยแล้วก็โค้ดเนี่ยต่อบริเวณคนละที่กันกับเนื้อทองคำนะครับรุ่นนี้รับเช่าทุกเนื้อนะครับรับเช่าทุกเนื้อ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อนวโลหะนะครับเนื้อนวโลหะจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่นะครับ องค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มเทพประทานพรเนื้อนวโลหะ ลักษณะของโค้ดนะครับลักษณะของโค้ดตัวมิลักษณะของการตอกลักษณะของการ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาของตัวการปั๊มแล้วมีเนื้อสไลด์ไปเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาติทั้งหมด นะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวโลหะลักษณะแบบเดียวกันมาในชุดเดียวกันนะครับพระชุดเดียวกันก็จะหมายเลขเดียวกันนะฮะแบบนี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะส่วนเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำก็จะมีลักษณะผิวที่ค่อนข้างเข้มนะครับมีลักษณะของการที่ตัวผิวลมนะครับผิวลมเนี่ยก็จะดำสนิทแบบนี้นะฮะลักษณะของการต่อโค้ดเนี่ยแบบเดียวกันหมายเลขเดียวกันในชุดเดียวกันนะครับส่วนองค์สุดท้ายนะครับก็จะเป็น ชุดนี้ฮะเป็นองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนั่นเองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นแกะเป็นทองเหลืองนะฮะผิวออกวาวๆ ถ้าเราสังเกตที่ด้านใต้ฐานเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าโค้ดต่อคนละที่กันแทบทุกเนื้อนะครับ พระชุดนี้นะครับใครมีสามารถส่งมาขายทางร้านเราได้นะครับ ทางร้านเราเนี่ยก็ยินดีรับเช่าในพระหลวงพ่อคูณรุ่นยอดนิยมทุกรุ่นนะครับ ใครที่มีพระเครื่องของหลวงพ่อคูณสามารถส่งมาตรวจสอบได้ที่ ID LINE ที่หน้าจอของท่านได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีทุกท่านนะครับ